ดังนั้นกราบทูลเสด็จพ่อ ลูกไม่สามารถทำตามรับสั่งได้ ลูกแจ้งแก่ใจแล้วว่า หน้าที่ของลูกคือซื่อสัตย์กับใจ นั่นจะทำอะไร พี่รองคิดจะหนี ไม่ เจ้าคิดบ้าอะไร น้องทำหน้าที่นี้ไม่ได้ น้องรู้ตัวเอง ทำไม เพราะอยากมีใจกับเจ้าเหรอ เปล่า ไม่เกี่ยวกับใจเขาหรอก แต่เป็นใจข้า ไม่ เราคุยกันแล้วนะ เกิดเป็นองค์หญิงต้องยอมเสียสละเพื่อแผ่นดินปวงประชา เป็นหน้าที่เรา <laughs> ชีวิตคนเป็นเจ้าหญิง เป็นเรื่องจริงที่เขาวางไว้ มีหน้าที่ต่อชาติต้องรับใช้ ต้องเล่นไปกับบทที่มี เธอเป็นความหวังคนอีกมากหลาย ทั้งยากไรมั่งมีเฝ้ารอ ท่วมท้นเกินที่ใครจะขอ ท่วมท้นเกินที่ใครจะขอ ขอให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ปีนขึ้นต้นไม้เหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่ เมยสู้ได้นั่งทำหลังงอมุมมามให้สะใจได้ยืนเท้าโดนแสงแดดและเธอการบาเลยไหมจะเป็นอะไรที่ใจต้องการเต้นไม่หยุดใส่แต่ชุดชั้นใน จะวิ่งให้เร็วจัดถึงจะพัดให้พ้นตากินเค้กทั้งชิ้นใหญ่ทำเป็นบ้าใส่หน้าครีมพ้นพวกการไม่ต้องเกรงพ้นแม่นมไม่ต้องเซ็งไม่ต้องคอยพนมมือเหมือนกำลังถือพลับพลึงไม่ใส่รองเท้า ขอแค่ให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ทำตัวสบายเหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่ กล้าคิดเองพูดเองร้องเพลงเพี้ยนก็ได้กล้าเลือกคู่ที่ตรงใจรักฉันอย่างเป็นฉันพ้นพวกการไม่ต้องเกรงพ้นแม่นมไม่ต้องเซ็งไม่ต้องคอยพนมมือเหมือนกำลังถือพลับพลึงไม่ใส่รองเท้า ขอให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ปีนขึ้นต้นไม้เหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับมู่หลานฉายวันนี้แล้วทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ดังนั้นกราบทูลเสด็จพ่อ ลูกไม่สามารถทำตามรับสั่งได้ ลูกแจ้งแก่ใจแล้วว่า หน้าที่ของลูก คือซื่อสัตย์กับใจ
นั่นเจ้าทำอะไรอ่ะ
พี่รองคิดจะหนี
เหมยเจ้าคิดบ้าอะไรอ่ะ
น้องทำหน้าที่นี้ไม่ได้ น้องรู้ตัวเอง
ทำไมอ่ะเพราะเหยามีใจกับเจ้าเหรอ
เปล่า ไม่เกี่ยวกับใจเขาหรอก แต่เป็นใจข้า
เหมยเราคุยกันแล้วนะ เกิดเป็นองค์หญิงต้องยอมเสียสละเพื่อแผ่นดินปวงประชาเป็นหน้าที่เรา
ชีวิตคนเป็นเจ้าหญิง เป็นเรื่องจริงที่เขาวางไว้ มีหน้าที่ต่อชาติต้องรับใช้ ต้องเล่นไปกับบทที่มี เธอเป็นความหวังคนอีกมากหลาย ทั้งยากไรมั่งมีเฝ้ารอ ท่วมท้นเกินที่ใครจะขอ ท่วมท้นเกินที่ใครจะขอ
ขอแค่ให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ปีนขึ้นต้นไม้เหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่ สู้ ได้นั่งทำหลังงอ
มุมมามให้สะใจ
ได้ยืนเท้าโดนแสงแดด
เลอะเทอะกัน
ว่าเลยไหมจะเป็นอะไรที่ใจต้องการ เต้นไม่หยุดใส่แต่ชุดชั้นใน จะวิ่งให้เร็วจัด ทิ้งเจ้าพัดให้พ้นตา
กินเค้กทั้งชิ้นใหญ่
ทำเป็นบา
ใส่หน้าครีม
พ้นพวกกาไม่ต้องเกรงพ้นแม่หนุ่มไม่ต้องเซ็งไม่ต้องคอยพนมมือ เหมือนกำลังถือพลับพลึง
ไม่ใส่รองเท้า
ขอแค่ให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ทำตัวฉันได้เหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่ กล้าคิดเองพูดเอง
ร้องเพลงเพี้ยนก็ได้
กล้าเลือกคู่ที่ตรงใจ รักฉันอย่างเป็นฉัน พ้นพวกการไม่ต้องเกรงพ้นแม่นมไม่ต้องเซ็งไม่ต้องคอยพนมมือ เหมือนกำลังถือพลับพลึง ไม่ใส่รองเท้า ขอแค่ให้ฉันเหมือนคนทั่วไป ปีนขึ้นต้นไม้เหมือนดังคนอื่นเขาทำตามใจเราอย่างใครต่อใคร ได้เต็มที่